สมุนไพรอ้อยแดงเป็นสมุนไพรในการบำบัดรักษาขับปัสสาวะเกี่ยวกับโรคไตได้อย่างชะงัดนักแลถ้าหากท่านมีอาการไตบวมน้ำไม่ต้องเสี่ยงการที่จะมาฟอกไต ไตทุกระยะไม่ต้องเสี่ยง ในการฟอกไตและก็ค่าไตดีขึ้นเราจะใช้สมุนไพร อ้อยแดงในการบำบัดรักษาได้อย่างชะงัดนักแลอาการบวมน้ำก็จะดีขึ้น ดีขึ้นทุกระยะ ในเมื่อท่านเป็นโรคไต ค่าไตก็ต้องดีขึ้น เป็นสมุนไพรในการขับปัสสาวะได้อย่างชะงัดนักแลสมุนไพรอ้อยแดงสวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามสำหรับเช้านี้นะท่านผู้ชมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนี่ก็ยี่สิบสององศาเซลเซียสนะครับในช่วงที่เจ็ดโมงกว่าถึงแปดโมงเนี่ยนะครับก็อุณหภูมิยังเย็นๆสบายๆสำหรับปลายฝนต้นหนาวเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของโรคไตท่านผู้ชมโรคไตนี่เป็นโรคที่ทรมานมากนะครับโรคไตนี้เกิดจากนะครับหลายๆสาเหตุเกิดจากอาหารการกินนะครับเกิดจาก อาหารการกินของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเค็มจัดนะครับแล้วก็มีสารปรุงแต่งมากมายที่มันส่งผลนะครับแล้วก็ไตไม่สามารถที่จะขับพิษออกมาได้ไตมีหน้าที่อย่างไรนะครับไตจริงๆแล้วนะครับก็มีหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายนะท่านผู้ชมออกจากเซลล์ต่างๆของร่างกาย ถ้านะครับขับได้ไม่ดีร่างกายก็จะนำส่วนที่ไม่ดีตรงนั้นนะครับขับไม่ออกไม่หมดนะก็จะนำมาใช้กับร่างกายร่างกายเราก็เลยนะครับได้รับพิษเต็มๆเพราะฉะนั้นไตก็คือขับสารพิษออกจากร่างกายโรคไตนะครับไตทุกระยะ ค่าไตดีขึ้น ไม่ต้องเสี่ยงการฟอกไต เราจะใช้สมุนไพรที่อยู่ข้างกายผมนี่แหละก็คือนะครับอ้อยแดงท่านผู้ชม อ้อยแดงนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรอ้อยแดงนี่จะมีลักษณะข้อป้องยาวนะครับข้อป้องยาวแล้วก็ถ้าสั้นนะครับจะเขาจะเรียกว่าอ้อยดำท่านผู้ชมอันนี้อ้อยแดงนะครับ อันนี้ก็คือก็ไม่ได้ปลูกไว้หรอกท่านผู้ชมเอามาตัดตัดตัดแล้วทิ้งทิ้งแล้วมันก็ขึ้นเลยนะครับขึ้นขึ้นได้ง่ายมากโรคไตทุกระยะ ไม่ต้องเสี่ยงในการฟอกไต นะครับแล้วก็ค่าไตดีขึ้น เราจะขาดสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการขับปัสสาวะมีอาการแก้อาการไตบวมได้ด้วยขาด อ้อยแดงไม่ได้ในตำรายาไทยเนี่ยจะเป็นสมุนไพรในการที่แก้อาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นขับปัสสาวะขับนิ่วนะครับต่อมลูกหมากนะครับอักเสบอาการบวมน้ำ ขับนิ่วก็ได้ท่านผู้ชมอันนี้ก็อยู่ในตำรับตำราเหมือนกันโรคเบาหวานก็ใช้ได้เช่นกันเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ย ก็ โรคไตก็รอท่านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะขาดสมุนไพรชนิดนี้ไม่ได้ก็คือ อ้อยแดงท่านผู้ชม อ้อยแดงสามารถฟอกไตได้ไหมมันเป็นสมุนไพรในการขับปัสสาวะอย่างเช่นโจเคยเป็นโรคไตมาก่อนนะครับก็จะใช้สมุนไพรที่อ้อยแดงนี่แหละท่านผู้ชมในการที่จะทำให้ค่าไตของเราดีขึ้นคือไม่ต้องทำงานหนักเกินไป นะครับคืออ้อยแดงเนี่ยพอขับปัสสาวะออกแล้วอาการไตบวมอาการบวมน้ำก็จะลดลง และก็ไตก็จะเริ่มทำงานปกติ วันนี้ผมจะเสนอสมุนไพรสองชนิดนะครับในการที่เราจะมาขับปัสสาวะในการฟอกไตฟอกไตแบบวิธีธรรมชาติ นะครับไม่ว่าจะเป็นอ้อยแดงนะครับทีนี้นะครับในการใช้อ้อยแดงเนี่ยสักประมาณจากดินมานะครับจากดินมายาวสักประมาณหนึ่งคืบเนี่ย ถ้ายังมีกาบที่แบบสดๆอย่างเงี้ยเราไม่ต้องใช้นะครับเราจะใช้ส่วนที่มีกาบแห้งลักษณะอย่างนี้นะครับ คือถ้าถ้าข้อไหนมีกาบแห้งเนี่ยเราตัดมาเลยท่านผู้ชมคือจากดินมาประมาณหนึ่งคืบนะครับเราก็ใช้ได้เลยอันนี้ต้นนี้รู้สึกว่ายังอ่อนอยู่นะครับยังอ่อนยังใช้ไม่ได้ นะครับ ถ้าจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อข้อป้องนั้นนะครับต้องมีกาบแห้งแล้วนะครับจากจากพื้นดินมาประมาณหนึ่งคืบ นะครับเราก็จะใช้ประมาณสองข้อในการต้มดื่ม นะครับต้มดื่มไปผสมกับสมุนไพรอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวโจก็จะมาแจงกันก่อนเรามาพูดถึงอ้อยแดงก่อน อ้อยแดงเนี่ยเวลาคนที่เป็นโรคไตเนี่ย อาการของโรคไตอย่างอย่างโจเป็นโรคไตบวมเนี่ย คือคือ โจถึงขนาดเป็นลิ้นไม่รู้รสนะ กินมะขามเป็นหอบๆเป็นกำๆเลยเนี่ยไม่เปรี้ยว มะนาวสิบกว่าผลไม่เปรี้ยวที่กินอย่างนั้นเพราะว่าเราอยากถ่ายไงเราถ่ายไม่ออกอ่ะเราต้องได้เอามือน่ะล้วงเข้าไปในรูทวารแล้วก็ดึงดึงอุจจาระออกมาต้องกราบขออภัยนะท่านผู้ชมอาจจะพูดอย่างนี้นะครับดึงออกมาเลยนะครับเลือดก็จะไหลด้วยอันนั้นตอนนั้นโจเป็นทรมานมาก นะครับ ทุกวันนี้ถามว่าอ่าโจต้องกินอาหารประเภทไหน ไม่เค็มถ้าเค็มแล้วถ้วยนั้นจานนั้นโจจะไม่แตะเลยนะครับแม้แต่พี่สาวทำให้กินเนี่ยผมไม่แตะเลยอาหารจะอร่อยแค่ไหนก็ช่างถ้าเค็มไม่ว่าจะเป็นส้มตำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าโรคไตของผมมันจะมากำเริบอีกไง นะครับ อันนี้เป็นเป็นไตอยู่นะแต่ว่า มันหายไปแล้วไงทีนี้หายจากของผมเนี่ยผมเอาประสบการณ์ผมมาเล่าเลย หายจากผมเนี่ยจากลิ้นไม่รู้รส นะครับ กินเปรี้ยวแค่ไหนก็มันคือมะขามกรอบไปเลยแล้วก็มะนาวกรอบไปเลยเอาจากประสบการณ์ของคนที่พูดนี่แหละนะครับอาการไตบวมเนี่ย ถามว่าผมไปโรงพยาบาลเนี่ย แล้วเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าให้มารักษาตัวที่บ้านคือโจไม่ไหวแล้วไง คือไม่ไหวแล้วแต่โจก็มาพึ่งสมุนไพร อ้อยแดงนะครับ แล้วก็สมุนไพรอีกตัวหนึ่งโจก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ โจก็เอาอ้อยแดงนี่แหละมาต้มกิน พร้อมด้วยสมุนไพรหญ้าไผ่น้ำ นะครับ เอาสองชนิดเท่านั้นเองนะครับ ในการที่มาต้มดื่ม มันจะขับออกไปเลยท่านผู้ชม ขับออกไปเลย แล้วก็อาการบวมน้ำไม่ว่าหน้าเนี่ยมีสิวขึ้นเต็มไปหมดเลย ที่สิวขึ้นเต็มไปหมด เพราะว่ามันไตเราอะมันไม่สามารถขับของเสียออกไปได้ เพราะฉะนั้นของเสียก็จะมาหมักหมมอยู่ในร่างกายของเราเนี่ย มากมาย นะครับ คือร่างกายดันเอาของเสียมาใช้ ก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ส่งผลสะท้อนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นโจอยู่ในช่วงปวช อายุสิบห้า สิบห้ายังละอ่อนยังละอ่อนอยู่นะครับ เป็นโรคไตได้ไง นะครับ จริงๆแล้วโรคไตนี่ไม่ได้เลือกอายุเลือกเพศเลือกวัยหรอกท่านผู้ชม สามารถเป็นไตได้ตั้งแต่เล็กๆอยู่เลย นะครับ ก็เป็นโรคไตได้ ทีนี้พฤติกรรมการกินของครอบครัวของผมเนี่ย ก็คือกินเค็มอยู่ใกล้บรบือไง นะครับ อยู่ใกล้เกลือบรบือ พี่สาวเวลาเขาทำกับข้าวอะไรเนี่ยก็ก็รู้สึกว่าเขาจะหนักเค็มนะ หนักเค็มโจก็คอยบอกนะครับ ทีนี้ทางบ้านเนี่ยก็กินผงชูรสด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พอโจไปไปอ่าไปเรียนระดับปวช ปวสเนี่ยนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ อ่าที่เทคโนขอนแก่นนะ โจจบจากที่นั่นอ่าเทคนิคสารคามโจก็จบปวชนะครับ หลังจากนั้นนะครับ โจก็รักษาตัวเองมาตลอด ไม่เคยกินเกลือ ไม่เคยกินน้ำปลา เวลาเราไปสั่งทำอาหารอย่างเงี้ย สั่งร้านที่ข้างๆมหาลัยเนี่ย พี่ไม่ต้องเอาอะไรใส่เลยนะ เอาแต่ผัดผักผัดอะไรใส่ ไม่ต้องมีซอส ไม่ต้องมีเกลือ ไม่ต้องมีน้ำปลา ไม่ต้องมีปลาร้าปลาแดกอะไรทั้งนั้นอ่ะ อะไรที่ขึ้นชื่อว่าเค็ม โจไม่กินเลยสิบปีนะครับสิบปี ไตของโจอยู่ได้ทุกวันนี้ไง นะครับ ด้วยการใช้สมุนไพรอ้อยแดงด้วย นะครับ อ้อยแดงนี่ใช้มานานแล้วด้วยนะ อันนี้ตัวโจเองนะ คนอื่นไม่ทราบนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงฟอกไต คือถ้าฟอกไตแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลำบากนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าอุ้ยกินแล้วทำไมไม่เห็นดีเลยคุณโจ คือในเคสลักษณะนี้คือไตบวม เสี่ยงต่อการฟอกไตแต่ยังไม่ได้ฟอกไตนะครับ และก็ค่าไตของโจนี่ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง เอาละนะครับ เรามาพูดถึงสมุนไพรแล้วโจก็จะมีมอนิเตอร์ที่อยู่ข้างกัน หญ้าไผ่น้ำ หญ้าไผ่น้ำเป็นสมุนไพรในการขับปัสสาวะด้วยนะครับ ขับปัสสาวะขับฉี่ขับเยี่ยวออกมานี่แหละนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจากฉี่ที่ผมเหลืองๆนะครับ แดงๆออกมาเนี่ย มันจึงข้นเลยนะครับ เอ่อเวลาเราฉี่เวลาเราเยี่ยวออกมาเนี่ยข้นเลย โจก็ใช้สมุนไพร อ้อยแดงและก็หญ้าไผ่น้ำในการต้มดื่ม หญ้าไผ่น้ำโจจะใช้เท่าไหร่ประมาณหนึ่งกำมือนะครับหนึ่งกำหยวมหยวม แล้วก็ อ้อยแดงนี่ก็ประมาณสองข้อป้องนะครับสองข้อเนี้ย เอามาผ่าครึ่งแล้วก็แห้งก็ได้ไม่แห้งก็ได้นะครับก็ต้มเลยคือณเวลานี้ไม่รอแล้วนะครับเพราะว่าไตเราไม่รอแล้วเราก็เลยเอานะครับอ้อยแดงสองข้อนะครับสองข้อป้องอย่างเงี้ยนะสองข้ออย่างเงี้ย เอามาผ่าครึ่งนะครับแล้วก็ หญ้าไผ่น้ำสักประมาณหนึ่งกำมือนะครับเอาต้มเลยหญ้าไผ่น้ำนั่นคือเอาใบนั่นแหละเอาทั้งใบทั้งกิ่งเขานั่นแหละนะครับเอามาต้ม กินยังไง โจกินเช้าแก้วหนึ่งเที่ยงแก้วหนึ่งเย็นแก้วหนึ่งในการขับปัสสาวะนะครับเพื่อที่จะทำให้ค่าไตดีขึ้นคือโจนึกแค่ไหนคือคือถ้ามันดีแล้วเนี่ย โจก็ต้องให้มันดีต่อไป เราก็มีพฤติกรรมการกินก็คือไม่กินเค็มแค่นั้นเองนะท่านผู้ชม ถ้าคนที่อยากเอาถ้าคนที่อยาก อยากเลิกเป็นโรคเบาหวานเนี่ย ไม่กินน้ำตาลไม่กินอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เป็นน้ำตาลนะครับ หรือนะครับ คือกินอาหารที่มีน้ำตาลน้อยที่สุดนะท่านผู้ชมคือความความหวานของน้ำตาลน้อยที่สุดคือถ้าไม่แตะได้ก็ดีในการควบคุมนะครับเพราะว่าน้ำตาลอย่าลืมนะว่าน้ำตาลเกิดจากข้าวเหนียวข้าวเหนียวน้ำตาลก็เยอะนะข้าวสวยเนี่ยข้าวเจ้าเนี่ยก็มีนิดหน่อยแต่ว่าส่วนมากก็แนะนำให้กินข้าวสวยนะครับข้าวเหนียวไม่ต้องกินสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับเป็นไตแล้วก็เป็นเบาหวานด้วยก็มีนะครับเพราะว่านะครับ คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยไตรออยู่แล้วนะครับขอบอกนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคไตอย่างโจเนี่ยไม่ได้เป็นโรคเบาหวานแต่โจเป็นโรคไตนะครับ ก็ใช้สมุนไพรอ้อยแดงสองข้อป้องแล้วก็ หญ้าไผ่น้ำนะครับสักประมาณหนึ่งกำมือเอามาต้มน้ำก็ประมาณหนึ่งลิตรครึ่งถึงสองลิตรนะท่านผู้ชมเช้ากลางวันเย็นนะครับครั้งละประมาณหนึ่งแก้วมันก็จะขับออกมาโจกินอยู่ประมาณสักเกือบเดือนนะครับ หลังจากนั้นไตก็ดีขึ้นและก็อยู่ที่พฤติกรรมการกินคือเราไม่กินเค็มอะไรเค็มๆไม่กินนะครับ หายไปเลยนะครับ ณวันนี้นะครับตั้งแต่โจอายุสิบห้านะครับหยุดกินเกลือหยุดกินน้ำปลานี่ก็ประมาณสิบปี นะครับหลังจากนั้นโจก็ค่อยเริ่ม ลิ้นเนี่ยลิ้นเนี่ยมันเริ่มรู้รสมาเรื่อยๆนะครับ รู้รสเค็มรู้รสเปรี้ยวนั่นแหละก็คือไตเราดีแล้วของเสียในร่างกายเนี่ยมันโดนขับจากไตนะครับเพราะเราเป็นโรคไต เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเมื่อไตมันทำงานได้เต็มที่นะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องอื่นๆนะครับในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นสิวไม่ว่าจะเป็นมันยุบไปเลยมันหายไปเลยนะครับ อันนั้นเป็นที่ฮอร์โมนเราด้วยฮอร์โมนก็ในช่วงวัยรุ่นนี้ก็โหยนะครับสิวเยอะมากนะครับไม่ใช่เซ็กจัดนะท่านผู้ชมบางคนเข้าใจว่าสิวเยอะเซ็กจัดไม่ใช่นะครับ คือไม่ได้ไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองมากกว่านั้นนะครับ เออ โรคไตนะครับค่าไตทุกระยะดีขึ้น ไม่ต้องเสี่ยงอาการฟอกไต ไตบวมน้ำเราใช้สมุนไพร ไผ่น้ำและก็หญ้าไผ่เอ่อไผ่น้ำและก็ อ้อยแดงในการต้มดื่มนะครับอาการของท่านก็จะดีขึ้นเพราะมันขับปัสสาวะนะครับพอขับปัสสาวะไตมันก็จะขับออกมาเต็มที่ท่านผู้ชม ไตทำงานได้เต็มที่เพราะฉะนั้น ลิ้นจะมารู้รสได้ก็ต่อเมื่อไตทำงานเต็มที่ ทุกอนูของร่างกายเลยท่านผู้ชมอวัยวะต่างๆก็จะดีขึ้นตับก็จะดีขึ้นนะครับ โรคไต ดีขึ้นไตทุกระยะดีขึ้นไม่ต้องเสี่ยงฟอกไต อาการไตบวมน้ำก็จะดีขึ้นค่าไตก็ดีขึ้น โจฮักนะสารคามเป็นโรคไตมาก่อนลุงโจสมุนไพรเป็นไตมาก่อนท่านผู้ชม อ้อยแดงและก็ หญ้าไผ่น้ำ ได้อย่างชะงัดนักแลเลยครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม นะครับและช่องลุงโจสมุนไพรช่องใหม่นะครับอ่าส่วนช่องโจฮักนะสารคามนี่ก็จะ on air ประมาณสักวันที่สามที่สี่พฤศจิกายนนี้นะท่านผู้ชม มีอะไรดีๆมาบอกเกี่ยวกับ ทุกโรคเลยนะครับ สวัสดีครับ โรคไตไม่ต้องเสี่ยงฟอกไตค่าไตดีขึ้น นะครับไตทุกระยะดีขึ้น และก็อาการไตบวมน้ำก็ดีขึ้นชะงัดนักแลเลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย